Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอาอธิษฐานอยากได้เท่าไหร่
ฮะ
อยากรวยให้ป๊าป๊ารวยรวย
ให้
เขาก็อธิษฐานได้ดิช่วยแยกช่วยกันเป่าอธิษฐานสองคนเลย
มีเงินพันล้าน อธิษฐานอธิษฐานสองคนเลย
เอาลิทินโด
ไม่ได้อยากได้ ให้พ่อมึงรวยรวย ก็มึงอยากได้อะไรมึงก็จะได้สมปรารถนาทุกอย่าง
เอา
ก็ดิ
อ่ะเป่าเป่าสองคนเป่าเลยเป่า
เอาเวท
<laughs>
ถ่ายรูปยัง เดี๋ยวพึ่ง
เอาเอานี่เอาเอาเอานี่ไปให้
อันนี้กินได้เลยนะ
ได
เอาเอานี่ไปให้ยายแก้วก่อนเอาเอายกไป
้
เอาให้มาแก้วไป
ให้ยายแก้วเอา เออ
บอกคือทางเกิดกองเพชรครับอย่างเงี้ย
เออเอาเอานั่นออกก่อนเออวันเกิด